วัดภูเขาทองตั้งอยู่เขตแดนระหว่างอำเภอเมืองตรังกับอำเภอห้วยยอด รวมทั้งยังเป็นเส้นทางที่ออกไปสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงได้ด้วย พื้นที่ตั้งของวัดแห่งนี้เป็นเชิงเขา รอบล้อมด้วยสวนยางพาราและบ้านเรือนของชาวบ้านในหมู่ที่1ตำบลน้ำผุด เมื่อศึกษาประวัติที่ดินของวัดภูเขาทอง พบว่าไม่มีผู้ใดถวายที่ดินให้สร้างวัด แต่อาศัยที่มีพระพุทธรูปไสยาสน์เกิดขึ้นก่อน จึงทำให้บริเวณนี้ไม่อาจสร้างสถานที่อื่นได้ จึงกลายเป็นวัดโดยปริยาย แต่ก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้าที่จะมีการสร้างพระพุทธไสยาสน์และมีวัดภูเขาทองในเวลาต่อมา วัดภูเขาทองเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปสีหไสยาสน์สวมเสิร์ชทรงมโนราแห่งเดียวในประเทศไทย ที่สร้างในสมัยอาณาจักรศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 ตามตำนานที่เล่าสืบกันมาในท้องถิ่น วัดภูเขาทองเกิดขึ้นได้ เพราะว่าอดีตเจ้าเมืองพัทลุงที่ชื่อว่าขุนศรีศรัทธาหรือเจ้าหน่อ และพระชายา ผู้มีนามว่าพระนางเลือดขาว ในสมัยนั้นเจ้าหน่อและพระนางเลือดขาวได้รับข่าวอันเป็นมงคลยิ่งว่า พระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่สองผู้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชกำลังเตรียมบูรณะเสริมสร้างเจดีย์พระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช ให้เป็นไปตามรูปทรงเจดีย์ลังกา เมื่อเจ้าเมืองทราบเกิดความศรัทธา ก็พยายามช่วยเหลือการบูรณะครั้งนี้ ด้วยการนำเอาทองไปร่วมถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อบรรจุไว้ในองค์เจดีย์เจ้าหน่อและพระนางเลือดขาวได้เดินทางจากบางแก้วจังหวัดพัทลุงถึงเมืองตรัง คาดว่าอาศัยทางเดินตามริมฝั่งสายน้ำมาตลอด ค้างแรมที่ไหนก็สร้างพระพุทธรูปที่นั่น ต่อมาได้กลายเป็นวัด วัดแรกที่สร้างในเมืองตรังคือ วัดพระงาม ต่อมาสร้างวัดพระศรีสรรเพชญหรือวัดพระพุทธสิหิงค์ในปัจจุบัน วัดภูเขาทอง สำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์หรือเขาหลง และวัดถ้ำพระพุทธ ซึ่งวัดเหล่านี้เป็นเส้นทางเดินไปนครศรีธรรมราช ในระหว่างเดินทางก็ทราบข่าวว่าเจดีย์พระบรมธาตุได้สร้างเสร็จแล้ว เจ้าหน่อและพระนางเลือดขาวจึงตัดสินใจนำทองบรรจุไว้ในถ้ำภายใต้เขาชุมทองหรือภูเขาทองในปัจจุบัน หลังจากนั้นก็ได้สร้างพระพุทธรูปสีหไสยาสน์สวมเสิร์ชทรงมโนราไว้เป็นนิมิตหมายที่หน้าปากถ้ำป้องกันไม่ให้ผู้ประสงค์ไม่ดีมาเอาทองไป วัดภูเขาทองตั้งเป็นวัดเมื่อพุทธศักราช 2565 จดทะเบียนเป็นวัดสมบูรณ์ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์รศ121 เมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2535 วัดภูเขาทองได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2544 ขนาดกว้าง 25 เมตร ยาว 40 เมตร ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศทั่วไปเล่ม 118 ตอน 40 ง วัดภูเขาทองได้พัฒนาเริ่มจากท่านพระครูปาน จันทวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำผุด ได้นำต้นไม้มาปลูกภายในวัด เช่นต้นมะพร้าว สตอ จำปาดะเป็นต้น ต่อมาได้มีการสร้างถาวรวัตถุเกิดขึ้นตามลำดับ พุทธศักราช 2534 พระครูโอภาสธรรมวิมล อดีตเจ้าคณะตำบลบ้านโพ สร้างศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง พุทธศักราช 2535 พระครูภาวนาสมาธิคุณ สร้างกุฏิจำนวน 5 หลัง ห้องสุขา 16 หลัง พุทธศักราช 2539 สร้างเจ้าแม่กวนอิม และศาลาพักร้อน พุทธศักราช 2540 สำนักงานป่าไม้จังหวัดตรัง ปลูกต้นยางตามดำริของนายชวนหลีกภัยในบริเวณพื้นที่วัด 15 ไร่ พุทธศักราช 2542 สร้างอุโบสถและพระธาตุเจดีย์ พุทธศักราช 2547 สร้างเรือนพักยาวจำนวน2หลัง พุทธศักราช 2549 สร้างศูนย์การเรียนรู้ชุมชนวัดภูเขาทอง พุทธศักราช 2550 สร้างหอระฆัง และสร้างซุ้มประตูเข้าวัด ทุกวันนี้วัดภูเขาทองนับเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง และเป็นสถานฝึกอบรมบุคลากรระดับต่างๆตลอดปี เช่นข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา และบุคคลทั่วไป นอกจากนี้ภายในวัดเป็นที่สงบร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยทั่วบริเวณวัดมากมาย ภูเขาที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัดเป็นภูเขาหินอ่อนสีขาวเทาลูกเดียว สามารถเดินได้รอบ และขึ้นไปบนยอดภูเขาได้ทางด้านหลัง ส่วนถ้ำใหญ่อยู่หลังพระพุทธไสยาสน์จึงถูกปิดเอาไว้ ส่วนด้านหน้าก้อนหินหล่นปิดปากถ้ำและบนยอดภูเขาไม่มีทางเข้าออก ผู้ที่เข้าไปในถ้ำหลังพระพุทธรูปไสยาสน์เป็นครั้งสุดท้าย คือพระครูปาน จันทวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำผุด ต่อมาหลังจากนั้นท่านให้ปิดปากถ้ำทันที โดยกล่าวว่าในถ้ำมีทองและของมีค่ามากมายจำเป็นต้องปิด ก่อนหน้านั้นไม่มีใครกล้าเข้าไป เนื่องจากมีฝูงเสือนอนเฝ้าอยู่ที่ปากถ้ำ ส่วนในถ้ำมีงูอยู่มากมาย จึงได้ตั้งชื่อว่าเขาชุมทอง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นภูเขาทอง